เรามาดูการตีใจแอนกันนะครับ หรือภาษาไทยก็คือยักษ์นั่นเอง โดนเหมือนกัน คือดอนเข้าแบบคลิกขวามาเปิดเลยดิ อาจจะมีเสียงอื่นๆเข้าหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพื่ออรรถรส ไปไปนี่ก็เป็นบอสใจแอนของกิวเปิดนะครับ เลือดก็เลยจะเยอะกว่าที่เราตีอันนั้น เอ้ยมันจะกิน มันจะกิน อ้าวไม่กินนี่หว่าไม่ skill กินเหรอ อันนี้กินแล้ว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  ดู อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า skill ของบอสนะครับ บอสจะกินเพื่อนแล้วก็จะใช้ skill ถ้าเราตีไม่ทันเพื่อนเราก็จะโดน กินแบบว่า ตายไปเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าปกติโล่มันจะแตกก่อน นี่พอแตกมันก็จะคายออกมา นี่ก็นี่นะครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โหแม่ง ไม่เปลี่ยนเป้าหมายเลยว่ะตีดอนรัวๆเลยตอนโหดจัด หายไปหมื่นกว่า เอ้ยตีมอนตีมอน อันนี้ต้องตีมอนนะครับแม่งมันจะมาฮิว บอสจะฮิวระหว่างนี้หรือเปล่า นี่ อันนี้ก็ไม่มีแล้วครับ แล้วก็หลบออกจากเส้นแดงเฉยๆ โคตรฮิวคืออะไรวะ 5 คนนู่นนะ อยู่ไกลขี้เกียจวิ่งไปขอทำ damage แล้วกัน โอ้ย อันนี้จะถึง loop กินอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ จะกินไปแล้ว ถ้ามันกินไอ้ดอมนะ แต่มันได้มันเดี๋ยว โอ้แล้วใครแม่งเอาไอเทมกดมากดกันมอนมาเนี่ยไม่มีผลกับตัวนี้นะ อันนี้ก็จะถึงเวลา burst นะครับเนี่ยมอนจะเป็นติดสถานะที่ชื่อว่าอาหารเป็นพิษ ก็คือเราก็ต้องรีบ burst มันในช่วงเวลานี้ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว400,000แล้ว400,000แล้ว โอ๊ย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  อันนี้ก็ตีมอนนะครับ มอนจะวิ่งไปฮิวบอสเราก็ต้องรีบตี ตีลูก โอเค ตีไป เอ้ย ตีหมดยัง ตีหมด ตีหมด เก็บฮิวเลยแล้วกัน เฮ้ย บอสมันใช้ skill set โอ้ย ตกใจ โอ้ ฮิวเต็ม ลุยต่อครับ ลุยต่อ enjoy ครับ enjoy โอ้ย นี่ก็ มันตีใกล้ก็พูดตีใกล้ก็จบ โอ้ย บอสก็จะติดสถานะใช่เป็นพิษครับ ก็ถึงเวลา free damage นั่นเอง บอสก็ค่อนข้างถึกเลยนะ อันนี้ขนาดเป็นบอสขั้น2นะครับเนี่ย คิดสภาพว่าเรามาเปิดไฮด้ากันก็คงต้องตาย ตายแล้วครับ จะตายแล้ว อีก 50,000 อีก 50,000 เอาหน่อย เอาหน่อย เพื่อนๆ สบายครับ ผม ลาล่างให้เหรอครับ อันนั้นเราเปิดเอง นี่การบุกรุกชั้นสูงนะครับ ใช้เวลา 5 นาที เฮ้ย damage ที่ 4 อะครับ <laughs> เป็นไงครับ เป็นไงครับ enjoy ครับ ธนูติดหมดเลย อันดับ 4 อันดับธนูติดหมดเลย 5 อันดับธนูติดหมดเลยแต้ม อุ้ย ไหน อุ้ย แต้มได้ของว่ะ เนี่ยก็ได้ของ ก็เสร็จแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ